สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ เขียนโดยคุณสุรวิชช์ วีรวรรณมานำเสนอครับ ทำไมต้องจับมือกับพรรคของทักษิณ ภายหลังนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปี หลังสำนึกในความผิดที่ได้กระทำต่อแผ่นดิน มีเสียงระงมจากคนที่เคยต่อสู้กับระบอบทักษิณออกมาด้วยความทดท้อและไม่พึงพอใจ บางคนถึงกับบอกว่าต่อไปนี้จะนิ่งเฉยไม่สนใจไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรอีกแล้ว บางคนบอกว่าที่ต่อสู้กันบาดเจ็บล้มตายไปเพื่ออะไร บางคนบอกว่าจะไปเลือกพรรคก้าวไกลก็มี ที่เป็นเช่นนั้นเพราะหาได้ตระหนักว่า ภัยที่กำลังคุกคามความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นคืออะไร ทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเป็นผู้ทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ทำไมพรรครวมไทยสร้างชาติถึงต้องจับมือกับพรรคเพื่อไทยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเพื่อจัดตั้งรัฐบาล นั่นไม่ใช่เพราะภัยคุกคามต่อชาติราชบัลลังก์ที่กำลังก่อเกิดขึ้นมาท้าทายในชาติบ้านเมืองแห่งนี้หรือถามว่าถ้าเรามองเห็นภยันตรายที่ก่อตัวอยู่ข้างหน้า เราจะมีทางเลือกมากกว่านี้ไหม มีทางเลือกไหนที่จะสกัดกั้นพรรคก้าวไกลไม่ให้เข้าสู่อำนาจได้บ้าง หากไม่เลือกทางเดินที่เป็นอยู่นั่นคือหันไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการต่อกรกับพรรคก้าวไกล ต้องยอมรับว่าชัยชนะของพรรคก้าวไกล ได้รับการสนับสนุนจากคนรุ่นใหม่และคนชั้นกลางในเมืองทั้งที่พรรคก้าวไกลนั้นมีแนวคิดที่ท้าทายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สนับสนุนการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ สนับสนุนให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองและสนับสนุนให้แก้รัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์เพื่อลดทอนบทบาทและสถานะของพระมหากษัตริย์ลงมา คนรุ่นใหม่เป็นอนาคตของประเทศในขณะที่คนชั้นกลางในเมืองนั้นเป็นผู้มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองต่อการขับเคลื่อนประเทศ วันนี้กลายเป็น voter ของพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายที่ท้าทายต่อรูปแบบและระบอบของรัฐอย่างชัดเจน คนชั้นกลางในเมืองที่เคยเป็นฐานสำคัญในการต่อต้านระบอบทักษิณ บัดนี้ได้เปลี่ยนสถานะตัวเองมาสนับสนุนพรรคก้าวไกลอย่างชัดแจ้ง เห็นไหมว่าคนกรุงเทพที่เคยเป็นฐานเสียงสำคัญของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ออกมาลงคะแนนให้พรรคก้าวไกลจนชนะถล่มทลาย ทั้งที่รู้ว่าพรรคก้าวไกลนั้นท้าทายต่อการดำรงอยู่ของสถาบันหลักของประเทศ ถามว่าคนกรุงเทพเพียงแค่ต้องการเปลี่ยนรัฐบาลหรือเห็นด้วยกับแนวคิดของพรรคก้าวไกล ผลการเลือกตั้งยังสะท้อนถึงความตกต่ำของพรรคการเมืองฝั่งอนุรักษ์นิยม ที่ไม่อาจต้านทานการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของพรรคก้าวไกลได้เลย และมวลชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนอกจากคนรุ่นใหม่และคนชั้นกลางในเมืองแล้ว ยังประกอบด้วยปัญญาชนนักวิชาการจำนวนมากที่มีแนวความคิดเป็นปฏิปักษ์นิยมซ้ำกับพวกเขายังสามารถครอบครองสื่อหลักส่วนใหญ่ซึ่งสนับสนุนพรรคก้าวไกลอย่างเปิดเผยแทบทั้งสิ้น เห็นได้ชัดว่าพลังทางสังคมของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้นอ่อนแอลงในขณะที่พลังทางสังคมของพรรคก้าวไกลนั้นเข้มแข็งขึ้น ในทางสากลพรรคก้าวไกลยังได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกทั้งในทางเปิดเผยและทางลับ ในการสนับสนุนองค์กรเครือข่ายที่เป็นมือไม้ของพรรคก้าวไกลด้วย ทิศทางการเติบโตของคนรุ่นใหม่ที่ค่อยเพิ่มขึ้นสวนทางของคนรุ่นเก่าที่ถดถอยร่วงโรยลงไป สะท้อนถึงอันตรายต่อรูปแบบของรัฐและระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่มีอยู่แม้แสดงตัวชัดเจนว่า จะไม่ยอมปฏิสัมพันธ์กับพรรคก้าวไกล แต่ก็ไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะรับมือกับการเติบใหญ่ขยายตัวอย่างรวดเร็วรุนแรงของพรรคก้าวไกลได้ การสลายความขัดแย้งระหว่างเสื้อแดงและเสื้อเหลืองยอมกลืนเลือดลืมความบาดหมางในอดีตไปเป็นเพียงไม่กี่ทางเลือกที่จะต่อกรกับพรรคก้าวไกลได้ ต้องยอมรับว่าในขณะที่พรรคของฝ่ายอนุรักษ์นิยมอ่อนแอลงแต่พรรคเพื่อไทยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณยังพอมีแรงจะตั้งรับกับพรรคก้าวไกลได้ ทางออกเดียวที่มีอยู่ก็คือต้องจับมือกันทางรับกับความคลื่นความแรงของพรรคก้าวไกล ในขณะที่ชนชั้นกลางในเมืองทิ้งพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมไปสนับสนุนพรรคก้าวไกลนั้น เราต้องยอมรับว่าปราการด่านสุดท้ายคือคนชนบทที่พรรคก้าวไกลยังไม่สามารถเข้าไปครอบครองได้มากนัก เห็นได้จากการที่พรรคเพื่อไทยยังคงชนะการเลือกตั้งได้ในหลายเขตที่ไม่ใช่พื้นที่เขตเมืองในจังหวัดต่างๆและแม้ว่าจะจับมือกันระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยม ก็ไม่มั่นใจนักว่าจะตั้งรับกับความแรงของพรรคก้าวไกลได้นานไหม ในขณะที่มวลชนของฝ่ายหนึ่งค่อยร่วงโรยไปแต่มวลชนของอีกฝ่ายกลับเติมคนรุ่นใหม่ที่ถูกฝังความเชื่อแบบพรรคก้าวไกลเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง ทางออกที่พอมองเห็นก็คือการแย่งชิงคนรุ่นใหม่ที่ถูกบ่มเพาะความคิดจากนักวิชาการเครือข่ายของพรรคก้าวไกลในมหาวิทยาลัย แต่ก็ต้องยอมรับว่ายากมาก เพราะเบ้าหลอมของคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักวิชาการในมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่นั้นล้วนแล้วแต่เป็น voter ของพรรคก้าวไกล การพระราชทานอภัยโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณจึงเป็นกุศโลบายที่สำคัญในการตั้งรับกับกระแสที่ท้าทายต่อการดำรงอยู่ของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และสิ่งที่รัฐบาลซึ่งเป็นการร่วมมือกับพรรคของทักษิณและพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะต้องทำก็คือ บริหารประเทศให้สังคมเกิดความหวังว่า รัฐบาลจะสามารถนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีได้เพื่อเปลี่ยนใจคนชั้นกลางในเมืองและทำให้คนรุ่นใหม่เห็นว่ายังมีผู้นำพาอนาคตที่สามารถไขว่คว้าชีวิตที่ดีได้ รัฐบาลที่มีอำนาจต้องแสดงให้เห็นถึงการไม่แสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ตนและพวกพ้อง ไม่ใช่อำนาจแบบไร้ความรับผิดชอบทำให้เห็นว่าใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อวงศาคณาญาติ ไม่ปล่อยให้มีการคอร์รัปชันและการใช้อำนาจมิชอบเพื่อถอนทุนคืนเพื่อเรียกศรัทธาจากประชาชนให้กลับคืนมา มีคนไม่น้อยหรอกที่คิดได้ว่าความคิดและอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลที่มุ่งเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐและปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น จะเป็นแนวทางที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคมไทย สิ่งที่ตามมาก็คือความรุนแรงการสูญเสียและโศกนาฏกรรม แต่ยังมีคนจำนวนหนึ่งเขาไม่มีความหวังต่อการเมืองไทย เขามองว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์คนเหล่านั้นจึงไปฝากความหวังไว้กับพรรคก้าวไกลว่าคืออนาคตของสังคมไทย การเข้าสู่อำนาจของพรรคเพื่อไทยในอดีตนั้นอาจทำให้เกิดความแตกแยกในหมู่ประชาชนจนแบ่งเป็นสองฝ่ายก่อให้เกิดความขัดแย้งมายาวนาน มีประชาชนเกลียดชังระบอบทักษิณมีประชาชนรักระบอบทักษิณ คนส่วนหนึ่งมองเห็นด้านดีและคนส่วนหนึ่งมองเห็นด้านไม่ดี และต่างชี้ว่าฝ่ายตัวเองถูกมีความชอบธรรมอีกฝ่ายหนึ่งผิดไม่มีความชอบธรรม นั่นแสดงว่าเราเพียงแต่มีมุมมองที่ต่างกันแต่ไม่เป็นอันตรายต่อรูปแบบและอุดมการณ์ของรัฐและระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเท่ากับการเกิดขึ้นของพรรคก้าวไกล เห็นได้ชัดว่าพยันตรายที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าทำให้ไม่มีทางเลือกมากนักหรอกนอกจากพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องจับมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อตั้งรับกับความแรงของพรรคก้าวไกลที่ท้าทายต่อสถาบันหลักของชาติ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.